We moeten die kant op, Celine.
คริสตัน
เหมือนเซียนสวนสยามเลย
อ่า
มันเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะ
อืม <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะมาเลือกซื้อของขวัญวันเกิดให้คริสตันกันนะคะ ก็ได้พามาดูร้านของเล่นนะ ไปตามมา
Ja.
You know how to play?
รู้ค่ะ เออ เอาอันไหนดีอ่ะ
ไม่ต้องเลือกเยอะหรอกเอาให้มันคีบได้ดีกว่า
มันมีเวลาจำกัดด้วยไม่ใช่เหรอ
เออดูเวลาด้วยนะ
ถ้าคีบช้ามันหมดเวลาไม่ได้อะไรนะ
Ja.
กุโซ
ได้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเรากลับไปดูกันที่บ้าน
ปืนฉีดน้ำเหรอ
happy ไปไหนก่อนดิ ไปไหนก่อน
Ik geloof dat hij ook niet echt onder de indruk is.
อุ้ยดอกไม้
Dat je mij weten.
อืม
โหแพงจัง
อ่ะเลือกค่ะ ของเยอะแยะเลยนะ
ทำไมแถวนี้ มีของ อุ้ยเจอของผู้หญิง
อืม โอ้โหละลานตาเลย
Kristal. Kom.
ไปตามลุงไป ไปเลือกรองเท้าสเก็ตก่อน
โอเครองเท้าสเก็ตมันอยู่ ไหน
I have very beautiful thing for you.
เฮ้ยลุงไปเจออะไรสวยๆมา เฮ้ยตามไป เออ ว้าว
อันนี้
โอ้
แล้วอีกคู่หนึ่งมันอยู่ไหนอ่ะเฮ้ย
เขาให้ลองสองข้าง
แม่หนูขอลองเล่นสเก็ต บอร์ด
Nee, geen skateboard.
หนูอยากลองเล่นสเก็ตบอร์ด
<laughs>
เคนสเก็ตบอร์ด
Geen skateboard. Skeelers.
ใส่อะไรมา
มันอันตรายนะ
Nee, het is too dangerous for her.
Yes.
When she breaks.
มันเล็กไป
ดูอะไรจ๊ะ
ดูของเล่นอยู่
Ja, maar gewoon hier zijn. Dit zijn allemaal wat kleinere dingen.
This
อย่าอมจริงนะ
เฮ้ยขนมอะไรอ่ะ
ไหน ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ไม่รู้ไฟฉาย
โอ้
มันต้องกดค้างเอาไว้
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยแม่ดูสิ
ว้าว ไหนเอาใหม่สิเอาใหม่สิ โอ้ เดี๋ยวเราซื้อหนังสือไปสักสองเล่มด้วยดีไหมคะ
แม่ดูสิ
อันไหนอะ คิดตั้นเดี๋ยวเราซื้อหนังสือสักสองเล่ม
ไปอ่าน voorlezen เอาป่ะเนี่ย
Nie, to jest M, to są.
โอ้ เดี๋ยวเราไปเอาของจริงดีกว่าอันนี้เสียงมันติ้งต้อง
นะฮะ แม่ดูถุงเท้าสิน่ารักอ่ะ
เออ น่ารักมากเลย แต่แอบแพงนะเนี่ย
สมุดอะไรอ่ะ แม่หนูชอบสมุดนี้
หนูก็ชอบทุกอย่างเลยค่ะ
มันมีหลายอย่างเลยที่หนูอยากได้
อ๋อโอ้ยนี่น่ารักจังเลย เหมือนกระเป๋ากระต่ายที่แม่ซื้อให้เลย
ใช่
อืม
อันนี้น่าจะของเด็กนะ
อืม
แม่คะ
โอ้นี่ของลดราคา
เอ้ยลูกอมหรือเปล่าเนี่ย
กินไม่ได้หรอกมั้ง อ่ะเดินดูเดินดู
โอ้ตำรวจ
อื
เอ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันน่าจะมีเสียงด้วยนะ
ม เหมือนอันนั้นไงที่ลุงเต็บซื้อให้ไง ไดโนเสาร์ไง
ใช่ ของเล่นเด็กน้อย
โอ้น่ารักจังเลย
แม่หนูชอบเด็กน้อยโอ้ดูสิ
อันนี้ถูกมาก ว้าว คุณยายถามว่าอยากได้หรือเปล่า
อยากได้อะไร
เลโก้
เล
Wat wil ze?
โก้อยู่ไหน
เลโก้อยู่ไหน
เนาะอีกไปกินไม่กินเลยถูกไหม
โอเค
Ja lubię to otwierać. แม่มันดูสิ
โอ้ไหนกดพุงหน่อยสิ เอ้ยน่ารักอ่ะ ทีนี้ก็เลิกบอกให้แม่มีน้องได้แล้วนะ เลี้ยงน้อง เลี้ยงน้องเองเลยนะ
แม่หนูขอถ้าถึงบ้านหนูขอแกะเล่นได้ไหม แม่
<laughs> คุณยาย ฮะ
ถ้าหนูเนี่ยถึงบ้านหนูขอแกะเล่นเลยได้ไหม
ได้เลย
หนูชอบ
วันนี้ยังไงนะ
วันที่ดีกว่าเมื่อวานอีก
แต่จริงๆมันก็ดีทุกวันนะสำหรับคริสตันอ่ะ
ใช่ แม่
หืม
หนูกินลูกอมเนี่ยหนูเห็นเด็กๆมองใหญ่เลย
จะขิงเขาเหรอ
หนูคิดว่าเด็กๆหนูจะเด็กๆจะพูดในใจว่าอยากกินบ้างจัง
Oh, 1,29. Nee, hoeveel had je ervan gehaald van deze? 6.
โอ้ย
Oh, oké.
กะข้างนี้ไม่ได้ก็เจ็บฟัน ข้างนี้ก็ไม่ถนัด
พูดอะไรเยอะแยะ
ผมบ้างอ่ะ
<laughs> ทำหน้าทำตา
บุ๊บเทป
ทำไมต้องทำหน้าเครียด
ชูกา
ก็กัดไม่ได้อะต้องเลีย
ได้
หัดอยู่มาหน้าบ้านนี่แหละเดี๋ยวก็ชินเนี่ยหัดอยู่แถวเนี่ย
เออ หัดอยู่แถวนี้ก่อนอุ้ยดู
ให้มัน ชินก่อนค่อยออกถนน
ส้มๆในไทยมาหาแม่สิ เก่งมากคิดตันเล่นโรลเลอร์เบลดครั้งแรกค่ะ
มันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แม่
คือโซ
แม่เรามันถอยหลังเอง
<laughs>
มันถอยหลังเองอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะ ไปทางนู้น
แม่หนูอยากไปด้วย
เนี่ย หัดอยู่วนๆแถวบ้านตัวเองเนี่ย เอาเลี้ยวเลี้ยว เออ หัดเลี้ยวก่อน หัดเบรก หัดเลี้ยว เออ คือโซ <laughs> อ่าดีไหม เล่นยากไหม
นิดนึง ฝึกไปเรื่อยๆเวลายกมันยกยากมากเลยแม่
เออ มันหนักนิดนึงไง
หนักอ่ะ
ไป หัดไปเรื่อยๆ สนุก
เล่นไปเรื่อยๆแม่เริ่ม
สวยมากเลยนะรองเท้าหนูอะ
ไม่ใช่
ดูสิเนี่ย
เพื่อนๆต้องชมแน่เลย
เออ
มันเหมาะกับหนูอ่ะ
จ้า ไป บ๊ายบาย